ถึงบ้านแล้วค่ะ เหนื่อยมาก ไปรับเด็กเพิ่งกลับมา มาถึงก็พี่หมูละ
หมูอะไรไม่ได้เล่นหมู
รอ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะบอกให้นะคะ เพจสั่งเพจอะไรมา แซ่บแค่ไหน นี่ค่ะ แกงส้ม ลาวทะเลค่ะ ลาวทะเล ร้านลาวทะเล เจ้าประจำนี่ค่ะ แม่ไม่ทำกับข้าวนะคะ เพราะว่าแม่ซื้อมาแล้ว นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นข้าวคลุกกับข้าวคลุกกะปิ แต่ว่าเขาแยกมาให้แล้วนะคะ ข้าวอยู่ข้างล่าง นี่ก็จะเป็นแกงส้ม เดี๋ยวค่อยแกะ แต่ตอนนี้จะกินอันนี้ก่อน
ไม่ได้ถ่ายคลิป
ลูกรักของแม่ อุ้ยหน้าตาจิ้มลิ้ม แต่ฟ้าร้องคลึงคลึง
น้องอยากไปอยู่ในบ้านอ่ะ
สวนสวยไหมคะ
หนูได้รับ100สปิน
100 สปิน
เพราะวันที่7มันจะได้100สปินอ่ะแต่อันนี้แล้วก็สัตว์แล้วก็อาหาร
มาค่ะ ขออนุญาตใช้มือกินเลยนะ แซ่บมาก หิวมากด้วย <laughs> อร่อย อร่อยอ่ะ เคี้ยวตุ้ยๆ เลิกเรียนมาแล้วหิว ลำไยก็มีนะคะ ลำไยเนี่ยป้าเอามาให้ ลูกโตโตดูดิ ลำไยอีดอ พันอีดอ
ตรงเข้าใหม่เมื่อกี้ครั้ง
เหรอ คนเข้าเยอะอะดิ แห้ง
ไม่ได้เอาฟ็อกซี่มาได้ประมาณ11 ล้านครอบครัวเรา
อุ้ยดูยุงสิ ยุงลาย
บอกแล้วให้ไปเล่นในบ้าน บอกแล้วให้ไปเล่นในบ้าน
บางทีก็อยากจะเจออากาศหนูขยับออกมา ข้างหลังมันเป็นสวนไม้สวนเป็นป่าดอก
หนูอยากไปเล่นในบ้านอ่ะ
ทำไมอ่ะ ยุงนี่ ยุงลายด้วยนะ พ่อกลับมากี่โมงไม่รู้เนาะ บอกหนูปะ
ไม่ได้บอก น่าจะ1 ทุ่มเหมือนเดิมมั้ง
อ่ะลองชิมน้ำจิ้มนี่นะ
ไม่เอา
ไม่กิน
ไม่เอา
ไม่กินไปแล้ว
ไม่เอา
น้องนนท์ไม่ชอบกินน้ำจิ้มทุกชนิดเลยค่ะ
โล
ฮิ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 อะไร โอ้ มาปล้นแม่
คูณ10ด้วยนะ
คูณ10
ไม่ได้แค่700,000เองอะ7,700,000เอง
แม่ปล้นมา200 ล้านแล้ววันนี้
จริงเหรอ
3 คน ปล้น3 คนได้200 ล้านวันนี้
คนแรกกี่ล้าน
คนละ18 ล้านบ้าง 30 ล้านบ้าง ทำไมแปลกจัง ฝนตกเหรอ ฟ้าร้องพลึ่ง
อืม ให้น้ำพุเนี่ยที่มันเจอยู่น่ะ
น้าเพิ่มแหละ เล่นกับแม่ทั้งวันวันนี้
เราอยากไปเล่นในบ้านอ่ะ
ทำไมลูก
ยุงก็เยอะฟ้าผ่า เดี๋ยวฝนตกอีก
ไปในบ้านกันน้องนนท์ไม่ชอบข้างนอก มาค่ะ น้องเนทนะ น้ำจิ้มใส่ถ้วยให้เรียบร้อย
แต่อีก50 สปินโอ้ my god
นนท์ไม่ชอบกิน เอาลูกอ่ะ แม่ใส่ไม้จิ้มให้อ่ะถือ เหนื่อยค่ะ กลับมาจากโรงเรียนขี่มอเตอร์ไซค์ ไปรับน้องนนท์ รถเยอะมาก แม่ก็เลยไม่เอารถยนต์ไป น้ำเนี่ยลูกน้ำเย็น น้ำหนูมีไหน หนูซื้อน้ำนั้นมาไม่ใช่หรอ ไม่เอามา
เหลืออีก25ไม่เหลืออีก45เองอ่ะ
หืม
ใครได้วะ
หิว ร้อน แล้วก็เหนื่อย
แม่เหลือเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่แล้ว
รถเยอะ คนเยอะ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ
หนูได้360 350 สปินแล้วแม่
อัปเดตให้ดูคร่าวๆว่าแม่ลูกทำอะไรกันจับ
หนูได้350สปินแล้ว
โอเค
แม่ได้ยังอ่ะ
ยังไม่ได้ลูก
หนูได้แล้ว
ยังไม่ถึง เดี๋ยวขอเล่นเกมหมูก่อน จะต่อสู้กับน้องนนท์ จัดการน้องนนท์กัน บ๊ายบายนะคะ